ค่ะทุกคนอีกคลิปหนึ่งนะคะ จะเป็นอันนี้จะเป็นไหล บอนนะคะเลมอนนะคะ ราคา หกสิบห้า บาทค่ะ รวมส่งก็ เจ็ดสิบ บาทนะคะ มีค่าส่ง ห้า บาท เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนนี่นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะแบบรวดเร็วรวดเร็วกันเลยค่ะ ว่ามันจะโอเคไหม เพราะว่าเขาอยู่ในกล่องมาหลายวันแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะรอดไหมคะทุกคนตอนแรกนะคิดว่าตัวเองซื้อเป็นต้นต้องนึกว่าซื้อถูก อันนี้เป็นไหลนะคะทุกคน ไม่เคยซื้อเป็นไหลมา อันนี้ครั้งแรกเลยค่ะทุกคน คิดว่าเราอ่านดีนะคะ แต่ไม่เลยค่ะ ก็ นี่นะคะทุกคนอยู่ในกล่องเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูค่ะ ขอเปิดก่อนนะคะ ทุกคนคะอยู่ในนี้นะคะ ยังไม่ได้ดู เดี๋ยวเรามา แงะดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอแบบว่า ระวังหน่อยนะคะ กลัวเขาหัก ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน นี่ค่ะทุกคนอยู่ข้างใต้นี้นะคะ ทุกคนคะเขาจะรอดไหมคะ แค่นี้เองค่ะทุกคน คือวิว่าเราต้องเอาไว้ในนี้ก่อนนะคะเนี่ย แค่นี้เองประมาณนี้ค่ะ ถ้าเป็นไหล ทุกคนคะ ที่หลังเราอย่าสั่งเป็นไหลดีกว่าเนาะ วิว่าสั่งเป็นต้นดีกว่า ดูสิคะทุกคนแค่นี้เอง คงจะต้องเอาไว้ในนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคนให้เขางอกขึ้นใบก่อน ค่ะสำหรับคลิปที่ เป็น รีวิวการสั่งเลมอนเป็นไหลนะคะ ราคา หกสิบห้า บาท เดี๋ยวขึ้นร้านให้ดูนะคะ ก็จะได้มาประมาณแค่นี้เองค่ะทุกคน ทุกคนอย่าสั่งมานะคะ ทุกคนสั่งเป็นต้นเลย อันนี้ ไม่รู้ว่าจะรอดอยู่ไหมอะค่ะ ก็ลองดูนะคะทุกคน ค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ